สวัสดีเจ้าเด็กใหม่ ยินดีต้อนรับสู่การทำงานในโรงเรียนแห่งนี้ และก่อนที่คุณจะเริ่มงาน ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกเกี่ยวกับการเอาตัวรอดในสถานที่แห่งนี้ ในเวลากลางวัน ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดูเต็มไปด้วยความสนุกและการพบปะกับเพื่อนฝูง ส่วนตอนกลางคืนหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว คุณถูกจ้างในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยกะกลางคืน หน้าที่ของคุณไม่ใช่แค่การตรวจตา แต่คือการเฝ้าเวรอย่างแท้จริง คุณจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเช้า และคอยระมัดระวังร่างกายของตัวเองไว้ทุกวินาที คุณจะต้องสอดส่องบริเวณทั้งหมดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้บุกรุก หรือสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ภายในโรงเรียนแห่งนี้ จงจำไว้เสมอว่า การทำงานจะเริ่มต้นทุกครั้งที่ห้องพนักงาน สิ่งสำคัญข้อแรก เมื่อคุณเข้าห้องพนักงาน หากคุณเจอสมุดเวรที่ไม่มีชื่อคุณอยู่ในนั้น ให้คุณรีบเขียนชื่อตัวเองลงไปทันที เมื่อคุณเข้าห้องมาแล้ว หากไม่พบสมุดเวรอยู่เลย ให้ตรวจเช็คใต้โต๊ะ ถ้าเจอสมุดปกดำเปื้อนหมึกตกอยู่ หยิบมันขึ้นมาและให้คุณเปิดเฉพาะหน้าสุดท้าย ถ้ามีชื่อคุณเขียนอยู่แล้วในนั้น แต่คุณยังไม่เคยได้เข้างานมาก่อนเลย ให้หยิบชอล์กแล้วเขียนชื่อคุณเองบนผนังห้อง ถ้าเกิดว่าชอล์กได้หักกลางทาง ห้ามเข้าเวรในคืนนี้เด็ดขาด เชิญคุณกลับบ้านไปได้เลย ในกรณีที่สมุดเวรดูใหม่กว่าปกติ ห้ามใช้เล่มนั้นเด็ดขาด ให้ตรวจหาเล่มที่มีกลิ่นเก่าและรอยคราบแปลกๆบนปกเท่านั้น ข้อที่ 2 ภายในห้องพนักงานจะมีอุปกรณ์ครบครัน ตรวจตราสิ่งของภายในห้องให้ดี ถึงจะมีบางชิ้นดูแปลกๆอยู่บ้างว่าอยู่ในโรงเรียนได้ไง เช่น ไม้กระบองที่มีเปื้อนคราบอะไรบางอย่าง หรือผ้าปิดตาที่มีกลิ่นฉุนแปลกๆ แต่คุณจะต้องพกมันไปกับตัวด้วย ห้ามเปิดลิ้นชักข้างในขวาสุดเด็ดขาด แต่หากลิ้นชักเปิดเอง ให้คุณพูดว่าข้าไม่รับของของเจ้า แล้วปิดโดยห้ามหันเข้าไปมองในนั้น ถ้าเจอกระเป๋าไม่ทราบเจ้าของอยู่ในห้อง ให้เดินออกแล้วนับ1 ถึง 10 จากนั้นกลับเข้ามาอีกครั้ง หากกระเป๋าหายไป นั่นดีแล้ว จงอย่าถามถึงมันอีก แต่ทำไม ให้คุณรีบโยนกระเป๋าใบนั้นออกไปจากห้องซะ เพราะกระเป๋านั้นจะนำทางบางสิ่งมาที่นี่ ข้อที่ 3 คุณไม่ได้ทำงานคนเดียว มีพนักงานอีกคนประจำป้อมยาม เขาจะอยู่ที่ป้อมตรงประตูโรงเรียนเสมอ จะไม่ออกจากจุดตรงนั้น เว้นแต่ว่าเกิดเหตุฉุกเฉินด่วน และหากคุณเห็นเขาเดิน ยืนอยู่นอกป้อมโดยที่คุณไม่ได้เรียกหา ห้ามเข้าไปใกล้ และพยายามหลบสายตาของเขาเอาไว้ ถ้าเกิดเขาหันมาเจอคุณแล้วยิ้มให้ ให้รีบวิ่งไปแอบในห้องพนักงานทันที หากคุณพบว่าป้อมยามว่างเปล่า ประตูเปิดอ้า ให้คุณปิดประตูแล้วพูดไปว่า เวรยังไม่หมด อย่าออกมา แล้วเดินกลับอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 4 คุณจะต้องเริ่มเดินตรวจอาคารตั้งแต่ชั้นดาดฟ้าก่อน ด้วยความที่อาคารเป็นรูปตัว L บนดาดฟ้าคุณจะเห็นห้องเรียนทั้งหมด จงตรวจสอบว่ามีห้องไหนเปิดไฟอยู่บ้าง หากเห็นไฟกระพริบที่ห้องใด จงจำ อย่าเดินผ่านห้องนั้นในคืนนี้ และหากไฟนั้นดับลงเองทันทีที่คุณมองอยู่ ให้ท่องชื่อของคุณในใจ3ครั้ง แล้วข้ามการตรวจชั้นนั้นไปเลยในคืนนี้ ผมขอแนะนำว่าขณะอยู่บนดาดฟ้า คุณควรจดรายละเอียดต่างๆให้ครบ แต่ห้ามจดบันทึกด้วยหมึกสีแดง เพราะมันจะดึงดูดสิ่งที่คุณไม่สามารถเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า ข้อที่ 5 เมื่อเสียงกริ่งดังหลังเที่ยงคืน ห้ามขยับ คุณอาจรู้สึกว่ามีคนเดินผ่านหลัง อย่าหันหลังไปมอง อย่าขยับจนกว่าเสียงจะหายไป ถ้าคุณเผลอขยับ ให้รีบถอดรองเท้าคู่ที่ใส่อยู่ทิ้งไปทันที แล้วเดินเท้าเปล่ากลับห้องพนักงาน หากเสียงกริ่งดังซ้ำเกิน3ครั้งในคืนเดียว จะมีบางสิ่งพยายามบังตาคุณ ให้คุณนำชอล์กมาขีดวนรอบตัวเองไว้3ชั้น นำผ้าปิดตามาปิด และนั่งเฉยๆอยู่ตรงนั้นเป็นเวลา15นาที ข้อที่ 6 ระหว่างตรวจหากได้ยินเสียงเคาะห้องเรียนจากภายในห้อง ห้ามตอบ ห้ามเปิดประตู เสียงเคาะห้องเรียนดังเป็นจังหวะดูน่ากลัว ให้คุณนำชอล์กไปขีดเขียนบริเวณหน้าประตูให้ทั่วจนไม่มีช่องว่าง เสียงนั้นจะเงียบ เสร็จรีบเดินออกมาจากตรงนั้น หากวันต่อมาพบว่าเส้นที่ขีดไว้ถูกลบ ห้ามกลับมาตรวจห้องนี้อีก เพราะคุณจะไม่สามารถกันมันไว้ได้อีกแล้ว ข้อที่ 7 ห้ามเข้าห้องพยาบาลก่อนตี 2เด็ดขาด ภายในห้องพยาบาล หากพบว่าเตียงห้องในสุดผ้าห่มไม่ได้พับไว้ ให้คุณพับแล้วรีบเดินออกมาจากตรงนั้น อย่าอยู่เกิน2นาที อย่านั่ง อย่านอน เพราะเจ้าของเตียงที่ไม่ได้พับผ้าไว้นั้นกำลังใกล้จะกลับมาที่นี่ ถ้าคุณได้กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรงผิดปกติ รีบออกจากห้องทันที เพราะมันกำลังเล็งคุณเป็นเป้าหมาย ในกรณีที่คุณไม่ได้เข้าไปพับผ้า แต่กลับพบว่าบนเตียงมีคนนอนอยู่ ให้เดินถอยหลังช้าๆ แล้วปิดประตู ห้ามหันหลังจนกว่าจะเดินถึงทางเดินหลัก คุณไม่อยากรู้แน่ๆ ว่าถ้าคุณคลาดสายตาจากเตียงนั้นไป มันจะเป็นยังไง ข้อที่ 8 ห้องดนตรี ให้ตรวจเฉพาะบริเวณหน้าห้องเท่านั้น บางคืนจะมีเสียงดนตรีไทยเล่นเบาๆลอดออกมา ให้คุณจดบันทึกเวลาที่ได้ยินเสียงไว้แล้วเดินผ่านไป ห้ามเปิดประตูเข้าไป ถ้าเสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงเด็กร้องเพลง หรือฮัมเพลงเบาๆ ให้หยุดนิ่งแล้วปิดหู อย่าเดินต่อจนกว่าเสียงฮัมนั้นจะเงียบลง แต่ถ้าหากว่าเสียงฮัมนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ให้รีบพูดไปว่า ข้าขอทาง แล้วเดินผ่านอย่างมั่นคง อย่าเร่ง อย่าช้า อย่าแสดงอาการกลัวออกมาให้มันเห็น ข้อที่ 9 หนังสือในห้องสมุด ถ้าพบหนังสือเปิดค้างไว้ ห้ามมองที่หน้ากระดาษ ให้นำผ้าปิดตาที่พกมา ปิดตาของตัวเองไว้ให้สนิท ก่อนจะเดินไปปิดหนังสือเล่มนั้น และถ้าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย ให้พกหนังสือเล่มนี้ไว้ แต่ห้ามนำกลับบ้านเด็ดขาด หนังสือเล่มนี้จะช่วยกันบางสิ่งให้กับคุณได้ หากหนังสือเปิดอีกเองระหว่างคุณเดินตรวจ ให้พูดว่า เจ้าจำผิดคน ข้าคือคนใหม่ แล้วเดินอย่างช้าๆห้ามวิ่ง แต่ถ้าหากหน้าที่เปิดเองนั้นว่างเปล่า มีแต่หน้ากระดาษขาว ให้คุณหยุดตรวจเวรคืนนี้และรีบกลับบ้านทันที คืนนี้คุณไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นได้อีกแล้ว ข้อที่ 10 นักเรียนพิเศษ นี่นับเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่คุณจะต้องคุมสติตัวเองเอาไว้ให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเผลอทำผิดพลาดลงไป ในตอนกลางคืนหากพบนักเรียนในทางเดิน ให้คุณถามเขาไปว่าเขาอยากไปไหนไหม ถ้านักเรียนคนนั้นพยักหน้าและตอบคำถาม ให้คุณพาไปส่งตามสถานที่นั้น และห้ามชวนคุยระหว่างทางเด็ดขาด หากนักเรียนคนนั้นเงียบไม่ได้พยักหน้า แต่กลับยิ้มและส่ายหัวรัวๆแทน ห้ามคุณพูดอะไรอีกแม้แต่คำเดียว ก้มหน้าเดินตรงไป อย่าหันไปมองเขาเด็ดขาด และถึงแม้ว่าในมือเขาจะได้ยื่นกระดาษบางอย่างมาให้กับคุณ จงอย่ารับและเดินต่อไป เพราะกระดาษนั่นจะเป็นสิ่งที่ผูกมัดคุณกับเด็กคนนั้นไว้ อดีตเคยมีเด็กนักเรียนหญิงที่ถูกบูลลี่ซ้ำๆทุกวัน จนตัดสินใจฆ่าตัวตาย ไม่เคยมีใครมองเห็นเธอ ไม่เคยมีใครยื่นมือมาช่วย ทำให้เธอมีแรงอาฆาตแค้นอยู่เต็มเปี่ยมต่อทุกคนที่นี่ ข้อที่ 11 ถ้าได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ให้รีบเปิดหนังสือที่พกมาจากห้องสมุด วางไว้ที่พื้นทางเดินแล้วเดินตรวจต่อไปได้เลย แต่หากคุณไม่มีหนังสือ ให้รีบวิ่งให้เร็วที่สุดกลับห้องพนักงานแล้วล็อกประตู ถ้าเสียงฝีเท้าจากข้างนอกหยุดทันที จงรู้ไว้ว่าเขากำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตู รอให้คุณไปเปิด จงนิ่งและนั่งรออยู่ตรงที่ของตัวเองไว้ แต่ถ้าหากว่ามีเสียงเคาะประตูดังขึ้น3ครั้ง พร้อมเสียงหัวเราะ ให้คุณรีบไปที่ประตู แล้วเตะประตูกลับไปแรงๆ2ที เป็นการไล่เจ้าสิ่งนั้น ข้อที่ 12 ที่ห้องประชุมใหญ่ ถ้าบริเวณเวทีมีไฟเปิดจ้าอยู่โซนเดียว ห้ามขึ้นไปบนนั้นเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะกลายเป็นงานแสดงหลักของค่ำคืนนี้ ขณะตรวจสอบที่ห้องประชุม เสียงไมโครโฟนอาจหอนอยู่เป็นระยะ บางครั้งเสียงอาจจะเรียกชื่อของคุณ ห้ามตอบ ห้ามขึ้นเวที ให้ทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วเดินตรวจเฉพาะบริเวณที่นั่ง ถ้าได้ยินเสียงปรบมือ แสดงว่าตอนนั้นมีใครบางคนอยู่ในห้องประชุมกับคุณด้วย จงปรบมือและอย่ามองหาใครหน้าไหนทั้งสิ้น กรณีได้ยินเสียงของตัวคุณเองพูดจากบนเวที ให้รีบท่องชื่อนามสกุลเต็มของคุณพร้อมวันเกิด และถ้าเสียงนั้นเงียบลง แปลว่าคุณทำถูกต้องแล้ว และเดินออกไปได้เลย แต่ถ้าหากว่าไฟได้ดับลง และเสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ แปลว่ามีบางอย่างที่คุณทำผิดพลาดลงไป ให้รีบวิ่งออกจากห้องประชุมภายใน 15 วินาที ไม่อย่างนั้น อะไรก็ตามที่คุณไม่อยากเจอมันจะมาเล่นงานคุณอย่างแน่นอน ข้อที่ 13 ห้ามเดินตัดผ่านสนามหน้าเสาธง บริเวณสนามจะมีหมอกบางๆ และเสียงใบไม้เหมือนมีคนเดินอยู่ข้างใน ถ้าคุณเผลอเดินเข้าไป จะรู้สึกได้ว่าอากาศข้างในชื้นจนผิดปกติ จนคุณจะเริ่มหายใจไม่ออก ถ้าพบคนยืนอยู่หน้าเสาธง ให้ฉายไฟฉายไปที่นั่นค้างไว้ จนกว่าคนที่ยืนตรงนั้นจะหายไป แต่ถ้าหากคนนั้นหันมา ชี้นิ้ว พร้อมจ้องเขม็งมาที่คุณ ให้คุณรีบปิดไฟ แล้ววิ่งอย่างสุดชีวิตไปยังบริเวณอาคาร เขาจะพาคุณไปอยู่กับเขาด้วย ข้อที่ 14 การเผลอหลับขณะเข้าเวรคือเรื่องที่อันตรายที่สุด หากคุณสลบหรือเผลอตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน ให้คุณนอนนิ่งๆ เช็ควันที่ว่าถูกต้องไหม ว่ามีอะไรผิดปกติไหม ถ้าวันที่ถูกต้องให้ลุกขึ้นทำงานต่อไปได้ แต่ถ้าวันที่นั้นผิดเพี้ยน อากาศเย็นจัด แสดงว่าเหล่าพนักงานเก่ากำลังจะมา ให้รีบเตรียมกระบอง และไปยืนหลบอยู่ที่มุมห้องซะ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับมันในไม่ช้า แต่ถ้าคุณโชคดี มันจะมาเพียงแค่คนเดียว แต่ถ้าไม่ก็ทำใจไว้ได้เลย ข้อที่ 15 จำไว้เสมอว่าห้องพนักงานคือที่เดียวที่ปลอดภัย แต่ก็ไม่ได้จะปลอดภัยตลอดไป หากวันหนึ่งคุณพบว่าห้องนั้นมืดสนิท และไม่มีเงาคุณสะท้อนบนกระจกประตู ให้กลับบ้านไปซะ ถ้าในห้องพนักงานพบคนอีกคนที่เหมือนคุณเป๊ะ ให้พูดว่าใครอยู่ก่อน คนนั้นอยู่ต่อ จากนั้นเขาจะเดินออกไปเอง แต่ถ้าเกิดเขายังไม่เดินออกไปอีก ให้คุณเดินไปเปิดหน้าสมุดเวรนั้น ถ้าพบชื่อคุณลงไว้2ชื่อในวันเดียว คุณต้องเป็นฝ่ายรีบเดินออกไป เอาล่ะ เป็นยังไงบ้าง การตรวจตายามค่ำคืนของโรงเรียนแห่งนี้ แต่ขอบอกไว้ก่อน ว่าหลังจากที่คุณได้เดินตรวจตาตามนี้หมดแล้วทุกขั้นตอน คุณจะยังต้องคอยดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนนี้ ในเวลาที่เหลือของกะอีกด้วยนะ ซึ่งการนั่งดูกล้องอยู่ในออฟฟิศก็มีกฎของตัวมันเองอีกเช่นกัน ข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ในกระดาษอีกแผ่นข้างๆนี้ พร้อมแล้วก็จงอ่านมันอย่างละเอียดซะนะ ฮะ ขอลาออก